11 ประตูเมืองงาม เรืองนามพระสูงใหญ่ ผ้าไหมสาเกต บุญผะเหวดประเพณี มหาเจดีย์ชัยมงคล งามน่ายลบึงพระลานชัย เขตกว้างไกลทุ่งกุลา โลกลือชาข้าวหอมมะลิ
สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ด ได้จัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบล ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 โดยได้มีการประชุมคณะทำงานจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบล ประกอบด้วย ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานคณะทำงาน เกษตรและสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ด เกษตรจังหวัดร้อยเอ็ด เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ด ปฏิรูปที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้อำนวยการโครงการชลประทานร้อยเอ็ด ผู้อำนวยการศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ด พาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ด อุตสาหกรรมจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร สาขาจังหวัดร้อยเอ็ด พัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ด ประธานขบวนองค์กรชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตร้อยเอ็ด ณ ทุ่งกุลาร้องไห้ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ท้องถิ่นจังหวัดร้อยเอ็ด และหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ด ทำหน้าที่เป็นคณะทำงานและเลขานุการ โดยการประชุมคณะทำงานครั้งที่ 1/2564 เมื่อวันที่ 27 มกราคม 2564 มีมติคัดเลือกตำบลศรีสว่าง อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ด ได้แต่งตั้งคณะทำงานจัดทำข้อมูลแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบล ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ประกอบด้วย 1. คณะทำงานอำนวยการในพื้นที่ตำบล 2. คณะทำงานจัดเก็บข้อมูลตำบล 3. คณะทำงานวิเคราะห์ข้อมูลตำบล 4. คณะทำงานบันทึกข้อมูลตำบล และ 5. คณะทำงานตรวจทานข้อมูลตำบล เพื่อบูรณาการทำงานข้อมูลด้านการเกษตร เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม นำมาจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบล โดยประชุมคณะทำงานเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ด ได้จัดเวทีประชุมรับฟังความคิดเห็น กำหนดแนวทางพัฒนาแก้ไขปัญหาชุมชน และทิศทางขับเคลื่อนเกษตรกรรมชุมชน เพื่อให้เกิดกระบวนการร่วมคิด วิเคราะห์ และแสวงหาแนวทางการพัฒนาแก้ปัญหาของเกษตรกร ด้วยตัวของเกษตรกรเอง ด้วยเกษตรกรจะเป็นผู้ที่เข้าใจปัญหาความต้องการของตนเองได้ดีที่สุด เพื่อนำมาจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมตำบลศรีสว่าง อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด โดยการพัฒนาและแก้ไขปัญหาตามความต้องการของเกษตรกรใน 6 ประเด็นหลัก ได้แก่ 1. ปัญหาราคาสินค้าเกษตร 2. ปัญหาหนี้สิน 3. ปัญหาที่ดินทำกิน 4. ปัญหาแหล่งน้ำทำการเกษตร 5. ปัญหาเงินทุน และ 6. ความต้องการองค์ความรู้เทคโนโลยี นวัตกรรม สวัสดิการ สิทธิเกษตรกร และการไม่ได้รับความเป็นธรรมในด้านต่างๆ รวมถึงปัญหาด้านเศรษฐกิจสังคม และวัฒนธรรม ปัญหาด้านการเกษตรในตำบลศรีสว่าง ประกอบด้วย 1. ปัญหาราคาสินค้าเกษตร เกษตรกรไม่สามารถกำหนดราคาจำหน่ายผลผลิตได้ ต้นทุนการผลิตสูง ผลผลิตต่ำเนื่องจากฝนทิ้งช่วง 2. ปัญหาหนี้สิน เกษตรกรเป็นหนี้สินในระบบ 100% เกษตรกรเป็นหนี้สินนอกระบบ 10% 3. ปัญหาที่ดินทำกิน เกษตรกรหมู่ที่ 3 ขาดแคลนที่ดินทำกิน 4. ปัญหาแหล่งน้ำทำการเกษตร แหล่งน้ำไม่เพียงพอและไม่สามารถใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำได้ 100% ในพื้นที่หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 10 หมู่ที่ 13 และหมู่ที่ 15 แหล่งน้ำตื้นเขิน ขาดงบประมาณพัฒนาแหล่งน้ำ 5. ปัญหาเงินทุน มีแหล่งเงินทุน อาทิ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สหกรณ์การเกษตรโพนทรายจำกัด 6. ความต้องการองค์ความรู้เทคโนโลยี นวัตกรรม สวัสดิการ สิทธิเกษตรกร และการไม่ได้รับความเป็นธรรมในด้านต่างๆ ต้องการรถเกี่ยวข้าวและอุปกรณ์ทำการเกษตร พ่อค้าคนกลางกดราคาซื้อผลผลิต ต้องการองค์ความรู้ด้านการเกษตร